สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยค่ะ มาเจอคลิปนี้นะคะเป็น Pick a card นะคะในหัวข้อนี้นะคะ คนที่เรานึกถึงเขารู้สึกอย่างไรกับเราตอนนี้ มาอัปเดตความรู้สึกเขากันดีกว่าค่ะ มีไพ่สองกองให้คุณเลือกนะคะ สุ่มเลือกมาเลยนะคะ กองที่1กองที่2เลือกกองไพ่แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณก็คือ เหงา เศร้า เสียใจนะคะ เป็นความรู้สึกนิ่งนะคะ แล้วก็กำลังคิดกำลังทบทวนสิ่งต่างๆอยู่นะคะ คุณกับเขาเนี่ยน่าจะอยู่ไกลกันนะคะ มีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ที่เขาเงียบไปนะคะ เขากลับไปทบทวนบางอย่างนะคะ ไปทบทวนบางอย่าง ไปทบทวนเรื่องของคุณกับเขานะคะ คือแอบรอนะ แอบรอค่ะ ถ้าเงียบไปนะก็คือแอบรอให้คุณติดต่อสื่อสารไปนะคะ เหมือนเขาไม่แน่ใจ เหมือนเขาต้องการความมั่นใจในความสัมพันธ์ คนคนนี้อาจจะอยู่ในราศีกันก็ได้นะคะมีธาตุลมด้วยนะคะ เมถุนตุลกุม เป็นความนิ่งเฉย เป็นความเงียบนะคะ ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายนะคะเหมือนเขาจะตัดสินใจแต่เขายังตัดสินใจไม่ได้ แล้วก็รอเวลานะคะ ถ้าถามว่าเขาคิดเขารู้สึกอย่างไรนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เขาไม่สบายนะคะ เป็นช่วงที่เขาวุ่นวายกับชีวิตของเขาอยู่ หรือเป็นช่วงที่เขาต้องการความสงบนะคะเขาเลยดูนิ่งเงียบไป ก็ขอให้เพื่อนๆที่เลือกกองที่1โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกอง2นะคะ มี7ถ้วย มี Justice แล้วก็มี The Magician มี6เหรียญ9เหรียญ แล้วก็มี10ดาบนะคะ ตอนนี้เขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ หลากหลายมากเลยความคิดที่เขามีต่อคุณเนาะ มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีนะคะ แอบคิดไปเองด้วยในบางทีนะคะใบเตยไม่รู้ว่าคุณมาถามถึงแฟนเก่าหรือคนที่จบกันไปหรือเปล่า หรือว่าคนที่คุณนึกถึงเนี่ยเป็นคนที่ต่างคนต่างแยกย้ายกันหรือยังนะคะ ถ้าถามว่าตอนนี้เขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะใบเตยมองว่าเขาเจ็บปวดเสียใจนะคะ แล้วก็ต้องการโอกาสเนาะอยากร้องขอโอกาสหรือนะคะอยากให้ความสัมพันธ์นี้ได้รับความเป็นธรรม หรือนะคะอีกนัยยะหนึ่งก็คือเขาอยากกลับมาเคลียร์อยากกลับมาคุย อยากกลับมาสะสางบางสิ่งบางอย่างที่มันยังค้างๆคาๆอยู่นะคะ ถ้าถามว่าคิดและรู้สึกอย่างไรตอนนี้นะคะ ความเจ็บปวดเนี่ยถ้าคะแนนเต็ม10ก็คือเกิน10ต้องว่าอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้คุณ